มาค่ะลูก ชีวิตสุดปังอะ
ไม่ได้ขวางคนกำลังเฮง ดีไปหมด สดทุกอย่างมาถูกทางทำเองรวยเอง
สักครู่
ทุกเจ็บ
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ ครูมดบุญยรัตน์นะบุตรยรัตน์เนี่ยสวัสดีโค้ชป้องเหน่งสวัสดีค่ะใครอีกคะอยู่ในช่วงกลางชื่อ ยูฮู ยินดีต้อนรับเข้าสู่สถานีแห่งความมั่งคั่งค่ะกับบอสครูนับตังผาโคตรปังผาโคตรรวยค่ะ สวัสดีโค้ชน้ำส้มด้วยนะจ๊ะสวัสดีโค้ชแพรจ้า สวัสดีครูดวงใจจากประเทศมาเลเซียด้วยค่ะลูกค้าสวัสดีลูกส้มนวรัตน์ด้วย ยาวยาว
ขอให้รวยเงินนะ
ขอให้รวยง่ายขอให้รวยไวขอให้รวยให้รวยขอให้รวยด้วยเงินทองมากมายด้วยน้ำใจละมี
สุง
บอกเลยว่าลิ้นพันกัน
เบิกบาน
สวัสดีค่ะนะพี่สุคนรัตน์ด้วยค่ะสวัสดีค่ะผู้ใดเข้ามาแล้วกรุณาจ่ายค่าขายบอสคุณน้ำตังด้วยนะจุดเด แชร์วนไปลูกไม่ต้องแชร์เยอะหน้าเฟซตัวเองสัก10แชร์
ไม่ได้ความ
มาค่ะ
กำลังแข็ง
ดีไปหมดนะสดทุกอย่างมาถูกทางทำเองรวยเองใจค่าขายเรียบร้อยแล้วค่ะแม่ขาเลิศ สวัสดีโค้ชอาหมวยด้วยสวัสดีครูปูเป้ทานอากาศหญิงด้วย
ตัวแกล้งแกล้ง
สวัสดีค่ะพี่ส้มส้มเนี่ยสวัสดีจ้ามาแล้ว มาค่ะ ชีวิตสุดปัง ไม่มีใดขวางคนกำลังแห่ง ดีขอโทษนะคะแม่เฮงค่ะสายเฮงโนชะตาขาขึ้น
ทำเองรวยเอง
คิดว่าตัวเองชะตาตกนะคะก็ขอแสดงความเสียใจด้วยจริงๆสวัสดีโค้ชน้ำฝนด้วย อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรงแล้วเมื่อไหร่จะมีแห่งกับเขา
อย่าใจกระจอก
กลัวกลัวเกรงเกรง
แล้วเมื่อไรจะมีแห่งกับเขา
ตื่นเต้นมากแชร์รัวๆขอบคุณมากค่ะ พร้อมแล้วค่ะพอแล้วนะคะองค์ลงแล้วนะคะณจุดนี้นะคะแล้วก็กราบสวัสดีนะคะทุกคนนะอีกครั้งหนึ่งนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่สถานีแห่งความมั่งคั่งค่ะกับบอสครูนับตังพาโคตรปังพาโคตรรวยค่ะอดีตผู้ช่วยเภสัชกรค่ะลูกหลานชาวนา1,000,000%ค่ะกินส้มตำกินปลาร้ากินแจ่วบองกินข้าวเหนียวหมูปิ้งน่ากินง่ายๆอยู่สบายๆค่ะ2 ปีที่แล้วยังอยู่ห้องเช่าอยู่เลยค่ะลูกค้า2 ปีที่แล้วยังทำงานประจำอยู่เลยค่ะลูกค้าทำไมเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะเลือกงานที่รวยได้เลือกงานที่สร้างชีวิตของตัวเองนะคะเพราะเราเป็นลูกจ้างเขานะคะมาทั้งหมด12 ปีค่ะ 12 ปีค่ะไม่รวยค่ะไม่ใช่ว่างานประจำไม่ดีขอบคุณค่ะงานประจำของครูค่ะที่ทำให้ครูมีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะขอบคุณค่ะงานประจำของครูทุกงานนะคะไม่ว่าจะเป็นสาวโรงงานนะไม่ว่าจะเป็นแม่ค้าขายของตลาดนัดไม่ว่าจะเป็นอดีตผู้ช่วยเภสัชต้องกราบขอบคุณนะคะที่ทำมีเงินนะคะสร้างครอบครัวนะคะ อุดหนุนเขาเรียกว่าอะไรสนับสนุนครอบครัวของเราจนมีกินมีใช้นะคะไม่ใช่ว่าไม่ดีนะดีค่ะแต่มันยังไม่ได้ตอบโจทย์ในชีวิตของเราเราคิดว่าเราได้มากกว่านี้นั่นคือสิ่งที่เราบอกกับตัวเองเราใช้ชีวิตและเราคิดว่าเราได้มากกว่านี้นะเราไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นคนธรรมดานั่นคือสิ่งที่ครูบอกกับตัวเองตั้งแต่เด็กค่ะ ตั้งแต่เด็กเป็นอีกคนนึงนะคะสมัยเรียนเลยค่ะ เราจะไม่เป็นนักเรียนธรรมดาค่ะเราจะเป็นนักเรียนที่เป็นผู้นำค่ะเราจะเป็นนักเรียนที่ฉายแสงให้กับตัวเองค่ะนั่นคือครูบอกค่ะ เวลาที่มีเพื่อนนะคะ ออกไป present งานเราบอกกับตัวเองว่าเราทำได้ทั้งที่วันนั้นเราไม่ได้เคยมี ไม่มั่นใจในตัวเองเลย เป็นคนขี้เหร่มากค่ะที่สุดในห้องเรียน ดำก็ดำอ้วนก็อ้วน หัวเหม่งก็หัวเหม่งฟันก็เหยิน เป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองค่ะ แต่เราบอกตัวเองว่า มึงทำได้ มึง present ได้ครูไม่ได้มองที่มึงนับตังค์แต่ครูมองที่เนื้อหาของมึงครูฝึกตัวเองค่ะและครู มีสิ่งหนึ่งที่อยู่กับตัวเองคือความนะไม่ยอมค่ะครูเป็นคนที่ไม่ยอมใครค่ะไม่ยอมในด้านดีค่ะ เป็นคนที่เพื่อนทำได้กูก็ทำได้เหมือนกันเพื่อนเรียนเก่งกูก็เรียนเก่งได้เหมือนกัน เพื่อนสวยกูก็สวยได้เหมือนกัน บอกกับตัวเองแบบนี้ และพอเรายิ่งมาเจอกับครูสิตาต้องขอบคุณพลังของตัวเองค่ะที่ทำให้ดึงดูดนะคะมาเจอครูสิตาค่ะ เพราะครูสิตาเป็นคนที่นะไม่ยอมเหมือนกันค่ะและเป็นคนที่ขยันค่ะเป็นคนที่กตัญญูรู้คุณค่ะเป็นคนที่สำนึกรู้คุณคนค่ะเป็นคนที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะเป็นคนที่ทะเยอทะยานมีความฝันค่ะต้องขอบคุณนะหัวใจตัวเองค่ะที่ดึงดูดคนดีๆคนอย่างเราค่ะมาเจอกันค่ะ ในวันที่เราเปลี่ยนคลื่นของตัวเองค่ะบอกกับตัวเองว่าเฮ้ย คุณสิตาเป็นอีกคนนึงที่มีติดลบ10 ล้านติดลบคืออะไรคือติดหนี้ค่ะติดหนี้10 ล้านมีเงินติดตัวแค่20 บาททำไมครูสิตาถึงรอดวะ ครูสิตาทำยังไงวะครูไปส่อง Facebook ค่ะ ส่อง Facebook ไม่ใช่แค่ส่องปัจจุบันนะคะครูไปส่องค่ะอดีตของครูสิตาค่ะครูสิตาทำอะไรมาบ้างโอ้ยพอมาเจอค่ะบอกกับตัวเองว่าโหสุดยอดมากเลยผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดาเราเจอทางรอดแล้ว ครูสิตาทำมาทุกอย่างค่ะเป็นแม่ค้าขายของตลาดนัดเหมือนกันค่ะเป็นแม่ค้าขายเครื่องสำอางค่ะเป็นแม่ค้าขายยำลูกชิ้นค่ะ โหสุดยอดว่ะเรายังไม่ได้เป็นขนาดนั้นเลยเรายังไม่ได้ติดหนี้ถึง10 ล้านเลยมึงมีโอกาสรอดบอกใครบอกตัวเอง เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ความเชื่อของครูเป็นแบบนี้ครูเคยคิดค่ะว่าแล้วเราจะรวยได้ยังไง เราจะรวยได้ยังไง สิ่งหนึ่งที่ครูสิตาบอกทุกคลิปค่ะคือให้เรียนรู้คลิปมหากาพย์21 วันครู ไม่สงสัยที่จะดูค่ะเพราะคลิปมหากาพย์20 วันเป็นคลิปฟรีไม่ได้เสียเงินสักบาทครูก็เข้าไปเรียนค่ะ เข้าไปเรียนค่ะเข้าไปดูค่ะคืออะไร ฟังวันแรก ครูร้องไห้ค่ะ ครูไม่เคยรู้มาก่อนว่าเราต้องขอโทษตัวเองเหรอ เราต้องขอบคุณตัวเองเหรองงมาก ไม่เคยค่ะเพราะเราลบมาเยอะค่ะ ไม่เคยเลยเพราะเราทำร้ายร่างกายตัวเองมาเยอะค่ะไม่เคยหลับไม่เคยนอนค่ะไม่เคยหยุดงานทั้งๆที่เขาบอกหยุดนะ ยังขอเขาหมอคะหนูขอทำโอทีได้ไหม หนูไม่กลับบ้านค่ะหนูขอทำงาน วันนักขัตฤกษ์ได้ไหมให้หนูกี่แรงให้หนูค่าแรงเท่าไหร่ กว่าจะได้นอนค่ะแต่ละวันเราเอาจริงเอาจังกับชีวิตมากโดยที่เราไม่รู้ว่าสุขภาพเราไม่ไหวแล้ว พอดังนั้นค่ะเรารู้เราเห็นผลตั้งแต่คลิปแรกแล้วค่ะ ครูได้อะไรจากการเรียนรู้กับครูสตาร์บ้างตลอดระยะเวลาเกือบ2 ปี สิ่งแรกค่ะที่ครูได้ครูพูดทุกคลิปเลยคือสุขภาพร่างกายของตัวเองถ้าวันนี้คุณไม่มีโรคประจำตัวคุณไม่เข้าใจหรอกค่ะ ถ้าวันนี้คุณต้องกินยาทุกวันและไปหาหมอทุกเดือนทุกเดือนคุณไม่เข้าใจหรอกค่ะว่ามันลำบากแค่ไหน คุณต้องไปรับยาคุณต้องไปตรวจสุขภาพร่างกายคุณต้องไปเจอสภาพร่างกายคนป่วยคนไข้มากมายแค่ไหน คุณไม่มีโรคประจำตัวคุณไม่รู้หรอกค่ะ แต่ครูมีโรคประจำตัวค่ะ กระเพาะก็แล้ว ไมเกรนก็แล้ว โลหิตจางก็แล้ว มันลำบากมากแค่ไหน เวลาอาการที่มันเกิดปวดท้องขึ้นมามันทรมานมากแค่ไหน มันแสบมันปวดบิด มันไม่ไหวมันบีบคั้นกระเพาะเรามากแค่ไหนคุณไม่เข้าใจหรอกค่ะ เพราะคุณไม่เคยเป็นแต่เราเป็นค่ะ จนกินยาไม่ได้แล้วค่ะจนต้องฉีดยาเข้ากระแสเลือดค่ะ เป็นถึงขั้นนั้นค่ะเรากินเผ็ดและเราอดอดอยากอยากต้องบอกก่อนนะคะว่าครูอดอยากค่ะ เงินที่หามาได้ครูให้พ่อกับแม่หมดเลยค่ะทั้งที่ตัวเองไม่มีเงินสักบาทค่ะครูยอมค่ะ ขอให้พ่อให้แม่ได้กินค่ะพ่อกับแม่ไม่เคยรู้นะคะว่าครูกินข้าวคลุกกับน้ำปลา พ่อกับแม่ไม่เคยรู้นะคะว่าครูป่วย ครูไม่เคยบอกใครค่ะ ครูไม่เคยบอกให้คนอื่นมาทุกข์กับครูค่ะไม่ เราเป็นคนแบบนั้นน่ะ ไม่เคยรู้เลย พ่อแม่ไม่เคยรู้ พ่อแม่คิดว่าเรากินอิ่มเราหลับสบายเราอยู่ดีกินดีที่จริงไม่ใช่ พ่อเขาไม่เคยรู้แม่เขาไม่เคยรู้ค่ะเพราะครูไม่เคยบอกถ้าบอกเขาจะรู้ เขาก็ทำตัวปกติเราไม่อยากให้เป็นให้เขาต้องมา คิดเยอะกับเรา ครูเป็นคนหนึ่งที่เป็นคนแกร่งมากค่ะ ไม่แปลกใจทำไมตัวเองถึงเป็นโคตรเพชรค่ะไม่แปลกใจเลยค่ะทำไมครูถึงตัดสินใจและครูเป็นผู้หญิงที่ หัวใจยิ่งใหญ่ครูมาเพื่อยิ่งใหญ่ค่ะครูไม่ใช่เป็นคนธรรมดา ครูมาเพื่อยิ่งใหญ่อะไรนิดอะไรหน่อยครูไม่เคยมองเป็นปัญหา นั่นคือสิ่งที่ครูได้ค่ะสุขภาพร่างกายการงานการเงินเริ่มเข้ามาเริ่มมีเงินเก็บ จนระยะเวลาแค่อันสั้นนะคะระยะเวลา5 เดือนครูเริ่มมีกำไรที่จะวางผ่อนบ้านกับครูสิตา ระยะ เวลา5 เดือนมีเงินเก็บหลักแสน มันสุดยอดมากค่ะทำงานประจำของเราแต่ก่อน ยังไม่ได้ขนาดนี้เลย ทำมา12 ปี ต้องกราบขอบคุณค่ะ เราเลือกในสิ่งที่ดีกว่าอยู่แล้วค่ะ มันสะใจในผลลัพธ์ของตัวเอง ตื่นขึ้นมายังตบหน้าของตัวเองอยู่เลยว่าเนี่ย ลูกหลานชาวนา มีบ้านเป็นของตัวเองขนาดนี้เลยเหรอวะ บ้านไม่ใช่หลักแสนนะเว้ย มันมีความภูมิใจนะคะถ้าคุณรวยคุณอาจจะแบบอุ้ยก็แค่บ้านเดี่ยว แค่ 7.2 ล้านกระจอกสำหรับครูค่ะครูอยู่บ้านกระต๊อบนะคะ บ้านที่ไม่เคยมีไฟฟ้าใช้นะคะ บ้านที่อยู่บนดอยค่ะบนเขาค่ะ น้ำไม่มีใช้ค่ะต้องใช้บ่อน้ำค่ะ สำหรับคุณคุณอาจจะมองว่ากระจอกแต่สำหรับครูมันโคตรสุดยอดนะคะ ไปโรงเรียนต้องปั่นจักรยานไปบนเขาลง ชีวิตของครูเปลี่ยนไปในระยะเวลาอันสั้นค่ะต้องกราบขอบคุณหัวใจตัวเองค่ะที่ฟังคนสำเร็จ ที่ฟังครูสิตาที่ฟังพี่เลี้ยงของเรา โดยไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นครูสิตาบอกกระโดดกระโดดครูสิตาบอกซ้ายไปซ้ายครูสิตาบอก up up ครูสิตาบอกไปแคมป์ไป เพราะครูรู้ว่าทุกอย่างที่ครูสิตาบอกเรานั่นคือความหวังดี ทำอย่างเดียวลุยอย่างเดียวต่อให้วันนั้นไม่มีเงินในบัญชีสักบาทก็ตาม กูไปกูเอากูเชื่อว่ากูทำได้กูเกิดมาเพื่อชนะกูเกิดมาเพื่อเปลี่ยนชีวิตจบ วันนี้หัวข้อสุดยอดมากไปต่อไม่รอใคร ครูถามหน่อยถ้าวันนั้นวันที่ เราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตและมันมีคนมาบอกแล้วว่าเป็นไปไม่ได้หรอก มึงทำไม่ได้หรอกคนอย่างมึงเนี่ยหรอจะทำได้ มึงก็ได้แค่เป็นตัวแทนแบบไม่สต็อกอยู่อย่างเงี้ยแหละ คนอย่างมึงนี่หรอจะลุกขึ้นมาเป็นผู้นำทุย ครูโดนแบบนั้นนะคะ หน้าตาอย่างมึงเนี่ยหรอขี้เหร่ว่ะ อีผู้หายไง อ้วนก็อ้วนดำก็ดำอย่างมึงเนี่ยนะ พูดก็ไม่เก่ง เรียบร้อยขนาดเนี้ยมึงจะเป็นเจ้าของแบรนด์มึงจะลุกขึ้นมา100 ล้าน ไลฟ์สดวันแรกโดนด่าอิชนี ไปฝึกให้มากกว่านี้แล้วค่อยมาพูดนะมึงอะ มึงเป็นบ้าไปแล้วเหรอไร้สาระไปรับยาช่อง8ไปมึงอะ สติแตกไปแล้วเหรอมึงไม่คิดเหรอว่าพ่อกับแม่จะอายแค่ไหนมึงมาเต้นอะไร แต่ครูไม่ฟังค่ะ ไม่มีสิทธิ์เข้ามาในหัวใจของครูค่ะ ครูตั้งหน้าตั้งตาไลฟ์สดเหมือนเดิมค่ะและครูไม่ปิดไลฟ์เลยครูไม่หยุดด้วยยิ่งพูดให้ครูครูยิ่งทำ ยิ่งบอกยิ่งดูถูกครูครูยิ่งทำ ยิ่งบอกว่าครูบ้ากูยิ่งเต้น เอาสิถ้าวันนี้กูมีความสุขแล้วมึงจะตายให้มึงตายไป เอาสิ ถ้าวันนี้กูมีความสุขแล้วมึงตายตายไปเลย เรากำลังจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเรารู้เลยว่าเราลบมาเยอะเรายอมรับค่ะ แล้วเราไปต่อค่ะ ไม่ฟังเสียงใครขอโทษนะคะ แม้แต่พ่อกับแม่ค่ะ ครูไม่ฟังค่ะ ครูบอกว่าหนูทำตามพ่อกับแม่มาเยอะแล้ว ครูพูดแบบนี้เลยค่ะ หนูทำมาเยอะแล้ว พ่อกับแม่บอกแต่งงานหนูแต่งงาน พ่อกับแม่บอกให้หนู อยู่ในกรอบหนูอยู่ในกรอบ หนูขอ นับตั้งแต่นี้ต่อไปหนูขอเลือกทางเดิน และ หนูไม่เคยทิ้งครอบครัวหนูไม่เคยทิ้งพ่อกับแม่ หนูทำหนูสำเร็จหนูก็ทำเพื่อใครต่อทำพ่อกับแม่ค่ะ จบค่ะ พ่อกับแม่ครูยังไม่ฟังเลยค่ะเพราะครูเคยฟังมาแล้วค่ะ จบมาม.3 มาทำงานที่กรุงเทพนะแล้วส่งเงินให้พ่อให้แม่ใช้นั่นคือสิ่งที่คนจนเขาทำกัน แต่เราคิดว่ากูไม่ได้เกิดมาเพื่อแค่นี้ไง ครูคิดเองนะคะครูเป็นนักจินตนาการอะไรก็ไม่รู้ แล้วครูก็บอกว่าพ่อกับแม่รอหนูหน่อย หนูใช้ระยะเวลาแค่ปีเดียวรอด ครูพูดแค่นี้ค่ะ ครูพูดแค่นี้ค่ะครูพูดไม่ใช่แบบหมายถึงว่าครูอกตัญญูนะไม่เพราะพ่อเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าเราสำเร็จอะยังไงเราก็ต้องดูพ่อกับแม่ไหมถ้าวันนี้คุณเป็นขึ้นเป็นมหาเศรษฐี100 ล้านคุณจะไม่ดูแลพ่อกับแม่เป็นไปไม่ได้ค่ะ คุณจะเอาเงินไปทำอะไรนักหนาสุดท้ายแล้วคุณต้องดูแลเขาอยู่แล้วเหมือนกับครูค่ะวันนี้ถ้าครูบอกกับพ่อกับแม่ว่า เจอกัน เจอกันค่ะหนูจะไม่ให้พ่อแม่ทำงาน อยู่ที่บ้านเฉยๆนะได้รับเงินเดือน ช้อปปิ้ง ยางอ่อมบานเลย ถ้าวันนั้นครูฟังเสียงพ่อกับแม่หรือครูฟังเสียงใครก็ไม่รู้มาบอกครูว่าอีขี้เหร่ไปรับยาช่อง8อีชะนีไปเรียนรู้ให้มากกว่านี้แล้วค่อยมาสอนคน ถ้าครูฟังเสียงคนเหล่านั้นไม่มีครูนับตังค์ในวันนี้นะคะ แล้วครูยิ่งทำยิ่งทำยิ่งทำค่ะครูไม่เคยเอาคำพูดเหล่านั้นค่ะมาใส่ใจเลยถามว่ามันเฟลไหมที่เราเห็นครั้งแรกเฟลค่ะ แต่บอกกับตัวเองว่าไปต่อไปต่อนับตังค์ไปต่อไปได้นับตังค์มึงทำได้มึงเป็นคนมึงคนเก่งคนเจ๋งมากเลย ตื่นเช้ามาครูจะบอกกับตัวเองค่ะข้อดีของครูครูจะพูดออกมาค่ะครูรดน้ำต้นไม้ไปครูพูดไปนับตังค์นี่มึงโคตรเจ๋งเลยมึงเก่งมากเลยมึงยิ้มน่ารักมากเลยมึงมีเสียงหัวเราะที่น่ารักมีแต่คนหลงรักมึงรอยยิ้มของมึงนะเป็นที่น่าดึงดูดผู้คนมากมายเข้ามาสนับสนุนมึงจริงๆมึงนี่โคตรตั้งใจเลยมึงเป็นคนที่ตั้งใจทำอะไรแล้วมึงสำเร็จง่ายๆจริงๆเลยมึงนี่เป็นสุดยอดมากเลยมึงมีหัวใจกตัญญูรู้คุณมากมึงเป็นลูกที่ดีของพ่อของแม่มึงเป็นแม่ที่ดีของลูกมึงเป็นลูกศิษย์ที่ดีของครูบาอาจารย์มึงแน่งเจ๋งว่ะมึงมีความมุ่งมั่นที่สุดในโลกเลยนับตังมึงนี่โคตรขยันว่ะมึงมีหัวใจที่ซื่อสัตย์มึงเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมมากเลยนับตังแม่งลุยแม่งลุยอ่ะมึงเป็นสายลุยมึงเป็นหัวใจโคตรเพชรอ่ะมึงเกิดมาเพื่อยิ่งใหญ่จริงๆเว้ยสะใจ ครูพูดกับตัวเองแบบนี้ค่ะ ต่อเนื่องค่ะพูดค่ะอะไรดี มึงแม่งไลฟ์สดเก่งมึงสวยวันสวยคืนมึงแฟนรักแฟนหลงเว้ยเฮ้ยมึงนี่สุดยอดมึงนี่มีเสียงทรงพลังที่สุดเลย แต่บางคนค่ะลองพูดสิข้อดีของตัวเอง พูดไม่ได้ ลองพูดต่อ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 กันสิ แค่ข้อดีของตัวเองยังพูดไม่ได้เลยต่อเนื่องกันน่ะเอาสิ30 40อย่างโอ้ย17อย่างมันน้อยไป17อย่างน้อยไปค่ะคนเราเกิดมาทั้งชีวิตมีข้อดีแค่17อย่างเราเป็นไปไม่ได้หรอก เห็นไหม ครูไม่เคยฟังเสียงใครครูฟังเสียงแต่ของตัวเองถ้าคุณอยากถ้าอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตนะ ถ้าอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณต้องมองหาข้อดีก่อน ฟังเสียงของตัวเองไม่ต้องฟังเสียงใครปิดหู ฉันไม่ได้ยิน มึงทำไม่ได้หรอก ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูทำให้ดู คนอย่างมึงนี่เราจะทำได้ กูนี่แหละโคตรเก่ง100 ล้าน ไกลเกินเอื้อม กูจะทำให้ดู มึงลอง พูดมาสิกูตอบกลับได้หมดแหละ ผู้หญิงตัวเล็กๆคนเดียวมึงจะทำได้เหรอเดี๋ยวกูจะทำให้ดูว่าผู้หญิงตัวเล็กๆก็ทรงพลังมากแค่ไหน ไปเหอะไลฟ์สดบ้าๆบอๆบ้าๆบอๆนี่แหละจะรวยให้มึงดู ปัญญาอ่อนและไลฟ์สดทุกวัน ชีวิตของกูเดี๋ยวกูจัดการเอง ลองตอบมาไม่ว่าจะเป็นเสียงเล็กๆในหัว ไม่ว่าจะเป็นเสียงคนอื่นครูบอกกับตัวเองเดี๋ยวกูจัดการชีวิตของตัวเองและใส่พลัง ไม่มีทางไม่มีใครทำอะไรครูได้ ครูไม่เคยรอ ฟังนะคะครูบอกแล้วขนาดคำพูดของพ่อกับแม่ครูยังไม่ฟังเลย ครูยังไม่รอเลย แล้วคนอื่นเหรอ ไม่มีผลในชีวิตของครูค่ะ ครูบอกเลยไม่มีผลค่ะ ในวันที่เราเริ่มต้นเราไม่มีทีมงานเลย พอเราสร้างค่ะเราสร้างตัวเองขึ้นมาสร้างตัวเองขึ้นมา มันมี ทีมงานเข้ามาสมัครกับครู5 คน แล้วครูไปเรียนคอร์ส Millionaire Academy เรียนคอร์สกับครูจิตาค่ะ ครูเสียส้มนะคะเขาบอกว่า ครูเสียส้มก็อยู่ในคอร์สนะคะเขาบอกว่าในวันนั้นเขามีทีมงานแค่20 คนและเขาสามารถขึ้นมาเป็นผู้นำหลักในบริษัทได้ ครูก็บอกกับตัวเองว่ามันจะเป็นยังไงนะถ้า ครูเสียส้มเนี่ยมีทีมงาน20 คนแล้วขึ้นมาเป็นผู้นำ แต่ถ้าเรามีทีมงาน5 คนแล้วเราขึ้นเป็นผู้นำมันจะสะใจแค่ไหนวะ ครูบอกกับตัวเองแบบนี้ค่ะและระยะเวลาแค่2 เดือนค่ะครูมีทีมงาน5 คนค่ะครูสามารถอัพตัวเองขึ้นเป็นผู้นำหลักของบริษัทได้โอ้โหสะใจมากเลย ครูมีความนะไม่ยอมอยู่ในตัวเองตั้งแต่คลิป ต้นไลฟ์ที่ครูบอกนะคะครูเป็นคนที่นะไม่ยอมด้านดีค่ะ ครูไม่ยอมหรอกค่ะเฮ้ยทำไมต้องไปเอาตาไปมองคนที่ไม่ทำวะ เขาไม่ขึ้นเลยกูก็ไม่ขึ้นเขาไม่อัพกูก็ไม่อัพ ไม่นะคะครูมองค่ะพี่ส้ม20 คนขึ้นผู้นำได้เอาว่านับตังค์5 คนก็ขึ้นได้วะหุยครูจิตา จะซื้อคฤหาสน์ หุยหนูเอาแบบแม่แหละ หนูทำได้แม่หนูยังไม่ติดลบหนูยังไม่เป็นหนี้ถึง10 ล้านเลยหนูว่าหนูได้แค่แป้ง หนูเจ๋งหนูเก่งหนูแจ๋วขนาดนี้ กระจอกว่ะมันอยู่ที่ใจมากกว่า อยู่ที่ใจมากกว่าค่ะ ถ้าคุณรอนะคะมีคำว่ารอทีมงานขึ้นก่อนแล้วหนูค่อยขึ้นอย่าหวังค่ะไม่มีทางค่ะเสียเวลาครูบอกเลยค่ะครูบอกดักไว้เลยว่าหนูจะต้องเจออะไร หนูรอทีมงานก่อนค่ะหนูค่อยอัพ รอไม่ได้ค่ะเสียเวลาไปประมาณ 4-5 เดือนถ้าหนูใช้รอดีบางคนเป็นปี บางคนมาก่อนครูอีก นะคะ ดังนั้นไม่เกี่ยวมันอยู่ที่ใจแล้วว่าจะเอา บางคนนะครูต้องบอกก่อนนะคะ ในวันที่เราเปลี่ยนแปลงตัวเองเริ่มต้นเราส่ง มันมีคนนึงส่งคลิปมหากาพย์20 วันให้เรา ชื่ออะไรไม่รู้ครูจำไม่ได้ ส่งมาค่ะ แล้วเขาก็ให้ข้อมูลเราดีมากๆค่ะเขาให้ข้อมูลเราเขาให้ข้อมูลเราในวันนั้นเรายังไม่เป็นตัวแทนด้วยซ้ำเขาให้ข้อมูลเราพูดจาดีมากกะว่าเฮ้ยพี่คนนี้ดีว่ะ ถ้าฉันจะเริ่มทำธุรกิจฉันจะติดต่อพี่คนนี้ทันทีนั่นคือสิ่งที่ครูบอกกับตัวเองและค่ะ ไม่พอค่ะเราไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งค่ะที่แบบออกมาเต้นค่ะออกมาบ้าบ้าคือครูปาค่ะ ครูปาไม่เคยส่งคลิปมหากาพย์20 วันให้ครูเลยแต่ครูตัดสินใจไปสมัครกับครูปลาค่ะเพราะอะไรเพราะเขาพลังงานสูง เขาดึงดูดคนแบบครูค่ะ เขาดึงดูดคนแบบเราอ่ะให้เราอ่ะดังนั้นเหมือนกันมันไม่เกี่ยวเลยมันไม่เกี่ยวเลย กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดมันเป็นกฎที่ต่อต้านไม่ได้ มันเป็นกฎธรรมชาติที่ไม่สามารถต่อต้านเขาได้ วันนี้คนตื่นเต้นกับคนตื่นเต้นมันก็ต้องได้เจอกัน หนูเข้าใจความหมายไหม มันต่อต้านความสำเร็จไม่ได้ ครูเห็นทีมงานแค่5 คน มีทีมงานแค่5 คนแต่เห็นทีมงานแบบโอ้ยแบบสมัครกับครูเยอะแยะมากมายครูไม่รอกูต้องรอให้ตัวเองมีทีมงานเป็นร้อยก่อนกูค่อยสำเร็จไม่ ไม่ ไม่ ไม่นะคะ เห็นไหม สุดยอดมากเลยนะ ถามตัวเองค่ะฉันจะไปต่อ หรือฉันจะเอายืนอยู่ตรงนี้ฉันจะเอาแค่นี้ ทำไมครูนับตังถึงสร้างผลลัพธ์ทำไมถึงอยากสร้างผลลัพธ์ทั้งที่มีผลลัพธ์อยู่แล้ว ครูจะทำจนกว่า จะเชื่อ ครูจะสร้างผลลัพธ์จนกว่าคนที่เดินตามครูจะเชื่อแล้วก็วิ่งตามครู พ่อกับแม่ครู5 เดือนแรกไม่เชื่อครูว่าครูได้บ้านคิดว่าครูมโน เป็นไปไม่ได้หรอกคนอย่างมึงเหรอขนาดพ่อกับแม่ครูนะคะ มึงอย่ามาโกหกกู ทำบุญบ้านเขายังไม่มานะคะ เขาไม่เชื่อครูค่ะว่าครูได้บ้าน ทำบุญบ้านมีแต่ครูสิตาครูปาและครูนับตังนะคะมีแค่นี้ค่ะ ไม่มีใครเชื่อไม่มีใครเห็นด้วย มึงทำอะไร ขนาดพ่อกับแม่ครูยังไม่เชื่อครูเลยแล้วเราจะบังคับให้คนอื่นมาเชื่อเราเป็นไปไม่ได้ค่ะ แต่จะสร้างผลลัพธ์ให้ดู พอมาเจอบ้านพ่อกับแม่มาเจอบ้านเป็นไง นี่มึงอยู่บ้านใครหรือเปล่าบ้านหนูนี่บ้านหนู เดินอ้อมบ้านค่ะสำรวจ ว่าเรามาเช่าบ้านใครอยู่หรือเปล่า ไม่ค่ะซื้อค่ะ เห็นไหมดังนั้นครูเลยรู้สึกว่าขนาดพ่อกับแม่เรายังไม่เชื่อเราเลย เราก็เอาคนที่เชื่อเราเราก็เอาคนที่ไปกับเราเราก็เอาคนที่ไฟกับเราเราก็เลือกคนที่หัวใจแบบเราแค่นั้นเองเรามาเพื่อยิ่งใหญ่อะเราไม่ได้มาเพื่อเป็น กระต้อยน้อยนึงอะเราไม่ได้เป็นคนแบบนั้นอะ เราไม่รู้ว่าจะเกิดมาทำไมมันเป็นคนแบบเบเบอะ ครูเคยจินตนาการนะคะว่าเหมือนครู อยู่บนเวทีอะไรสักอย่างหนึ่งอะ มันฝันอะหรือมันอะไรสักอย่างมันเห็นภาพอะ ตั้งแต่เด็กค่ะฝันเห็นภาพว่าตัวเองอยู่บนเวทีมือถือไมค์ไฟสองหน้าไม่รู้ว่าอยู่บนเวทีเป็นอะไรจะเป็นนางสาวไทยคงเป็นไปไม่ได้เราคิดนะ เป็นนางสาวไทย มึงเตี้ยขนาดนี้ มึงจะขึ้นอยู่เวทีมึงหรือกูจะเป็นนักร้องวะ หรือกูจะเป็นอะไรที่ไหนได้รู้เลยว่าอ๋อเราเป็นบุคคลสำคัญระดับโลกเราเป็นนักสร้างแรงบันดาลใจรู้เลย กราบขอบคุณของตัวเองที่เป็นนักจินตนาการ ยืนอยู่บนคันนา อยากเป็นนักร้องมือถือไมค์ไฟสองหน้าพอตาเราเห็นเราอยู่บนเวทีเห็นต้นไม้ใบหญ้าพิ้วมานึกว่าทุกคนอยากจะจับมือ ขอถ่ายรูปดูค่ะการจินตนาการของครู สุดยอด วันนี้ครูนึงบอกนะคะคลิปนี้มันสุดยอดมากนะคะ ไปต่อไม่รอใครค่ะ ไม่เกี่ยววันนี้คุณจะยิ่งใหญ่มันเกี่ยวกับคนรอบข้างหรือเปล่าไม่เกี่ยวเลยเกี่ยวที่หัวใจของคุณว่าคุณเชื่อมากแค่ไหนคุณเชื่อหรือเปล่าว่าคุณมันเป็นไปได้สำหรับคุณคุณเชื่อหรือเปล่าว่าถ้าวันนี้คุณได้รับกำไรหลักล้านต่อเดือนมันจะเป็นยังไงคุณเชื่อหรือเปล่าว่าคุณทำมันได้คุณเชื่อหรือไม่ว่าคุณสามารถขึ้นมาเป็นคนหนึ่งเป็นครู ที่แบ่งปันผู้คนแบ่งปันคนคนที่ได้เข้ามาหาเราจะสำเร็จทุกคน เขามีกินมีใช้มีความสุขคุณเชื่อหรือเปล่า ครูเคยอยู่ท้ายห้องเป็นตัวแทนไม่สต็อกทำไมเราลุกขึ้นมาได้เพราะใจครูทั้งนั้นค่ะไม่ได้อยู่ที่ใครเลยต่อให้มีทีมงานแค่5คนบางคนมีเยอะกว่าครูอีก มี5คนกูยังไฟเลยมันไม่เกี่ยวครูเถียงจนครูนั่งเถียงยืนเถียงครูนั่งยันนอนยันได้เลยว่ามันไม่เกี่ยวค่ะมันไม่เกี่ยวค่ะมันเกี่ยวที่ใจจะเอาอะค่ะ และนะคะเร็วๆนี้นะคะรอดูผลลัพธ์นะใหม่ล่าสุดแกะกล่องของครูนับตังค์ได้เลยค่ะ ครูบอกเลยว่าไม่เกี่ยวค่ะ ไม่เกี่ยวว่าจะมีทีมงานมากมายหรือน้อยแค่ไหนค่ะมันเกี่ยวที่หัวใจของครูค่ะรอดูผลลัพธ์ได้เลยค่ะ จะอยู่ที่เดิมอ้าวแล้วแต่คุณเลย หนูเคยเป็นสมอค่ะแม่หนูเคยใช้ชีวิตแบบนี้หนูได้กำไรเท่านี้ แล้วแต่เลยนะคะ เพราะมันความสำเร็จของครูไม่ได้ขึ้นอยู่กับคุณค่ะความสำเร็จของครูมันขึ้นอยู่กับตัวของครูเอง มันขึ้นอยู่การตัดสินใจของครูเองมันไม่ใช่ขึ้นอยู่การตัดสินใจของใครเลย โอ้ใช่ใจจะเอา ดังนั้นวันนี้นะคะ มันสุดยอดคลิปมากๆ ดูซ้ำวนไปค่ะลูก ดูซ้ำวนไปค่ะ ออกมาไลฟ์สดเพื่ออะไร ไลฟ์สดคุณพัฒนามากแค่ไหน ทุกการไลฟ์สด เงินหลั่งไหลเข้ากระเป๋าคุณหรือไม่ การเงินของคุณขยายเติบโตผลิดอกออกผลหรือไม่ การงานของคุณขยายเติบโตหรือไม่ คุณแบ่งปันด้วยหัวใจจริงๆหรือไม่หรือทำเพราะหน้าที่ คุณยังฟังเสียงคนรอบข้างอยู่หรือเปล่า คุณยังรอใครบางคนรออะไรมากมายมหาศาลที่มันเป็นเหตุผลและเงื่อนไขทำให้คุณต่ำลงหรือเปล่าแล้วแต่ ครูไม่ต้องฟังครูนะคะไม่ต้องเชื่อครูเลย ไม่ต้องเชื่อครูเลยค่ะลองทำดู ลองเป็นดู แล้วคุณจะรู้สึกค่ะ นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลไม่ได้มีเจตนาจะว่าใครแต่ออกมาแบ่งปันจากหัวใจ สิ่งที่เราเรียนรู้กับครูสิตาได้ผลลัพธ์แบบไหนครูแชร์ประสบการณ์ทั้งหมด อยากจะเชื่อก็เชื่อแล้วลงมือทำก็ลงมือทำผลลัพธ์เกิดขึ้น 1,000,000%ค่ะลูกหลานชาวนาคนนี้ยังทำได้ดังนั้นเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตไม่ต้องเชื่อในสิ่งที่ครูพูดแต่จงพิสูจน์ด้วยการลงมือทำค่ะด้วยรักและปรารถนาดีจากบอสครูนับตังค์เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ